จากนี้ไปอ่ะนับไปเลย6 ปี
นี่แหละจะแบบ
6 ปีเนี้ยคอยดูการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อ่ะแบบเหมือนแบบ
จะเริ่มแบบว่าไม่ใช่
จะเริ่ม
เริ่มคือ
ไม่หมายถึงว่า
มัน มัน
คือที่มีอยู่แล้วนั่นคือยังเล็กอยู่อ่ะที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ อย่างพี่พรเนี่ยถามว่า หลวงพ่อคะ หนูอ่ะ จะมีตังค์ถึงหมื่นล้านไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ หนูอ่ะจะได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ไหมคะ
หนูจะได้เอา บริษัทหนูเข้าตลาดหลักทรัพย์
แต่คราวเนี้ยท่านน่ะมาตอบที่ตลาดหลักทรัพย์เลยแสดงว่า10,000 ล้านเนี่ยไม่มีปัญหา
ใช่
ไม่มีปัญหาแน่นอน
มีเงินไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนท่านจะบอกเราอ่ะ
ก็คือว่า เอ้ยถ้ามีขนาดตรงนั้นแล้วอะแต่ว่า จากนี้ไป6 ปี คือจะโอ้โหบูมแน่นอนเลยแบบ
ท่านบอกว่าดูนะ
อืมใช่
6 ปี 6 ปีนี่แบบ
ใช่ครับ
ทุกคนแล้วแบบ ครูบอกแล้วไงว่าครูเคยไลฟ์ว่าครูเคยบอกแล้วว่า
อืม
จากปี65เป็นต้นไปปี65เป็นจุดสตาร์ทครูเคยบอกพวกคุณแล้วนะจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้
ครูพูดว่าปี65เป็นการเริ่มต้นของแบรนด์นพเก้าครูเคยบอกว่า ปี65เป็นปีเริ่มต้นนับไป5ปีจะพุ่งทะยานสู่ดาวอังคารครูเคยพูดแบบนี้ค่ะ ท่านก็บอกว่าทุกคน เหมือนชีวิตครูอะค่ะเหมือนการ์ตูนเลย
อืม
คือมันมหัศจรรย์มากอะในยามที่คนอื่นเขาแย่ๆเรากลับเฟื่องฟู
อ่า
แบบมาจากไหนไม่รู้ มาแบบอะไรอย่างเงี้ยประมาณแนวเนี้ย
ดู คุยมาดูเหมือนหมอหมวยนะ
เหมือนเลยเหมือน
เห็นไหม อ่า
ใช่พี่อูเล่าซิที่หมอหมวยทักครูอะ
หมอหมวยจะบอกว่า หมอหมวยจะบอกว่า ดวงเราอะนะ ดวงเราอะนะ เหมือนกับคนพายเรือขายของไว้เนี่ยตามคลองไปเนี่ยข้างทางเนี่ยมีแต่ป่าไม่มีบ้านคนหรอกแต่พอพายไปเรื่อยๆเอ้าเดี๋ยวทางนู้นก็เรียกซื้อเดี๋ยวทางนู้นก็เรียกซื้อเรียกซื้อเรียกซื้อจนหมดลำเรือ
ใช่
เห็นไหมคุณ
อะไรก็ขายได้
อะไรก็ขายได้ขายดี
หยิบอะไรมาขายได้
เห็นว่าจะเงียบๆช่วงเงียบๆแต่ก็มีคนมาซื้อมีคน
หมดเกลี้ยงเรือ
หมดเลยเนี่ยดูเหมือนกันดูเหมือน
อันนี้หมอหมวยดู ครูไม่เคยผลิตอะไรมาแล้วเหลือเลยทุกคนเกลี้ยงตับ จริงๆนะแล้วธุรกิจก็เดินได้ตลอดเพราะใจทุกคน
ใช่ อืม
แล้วเรารู้วิธีการเนี่ยว่าเราขายหมดแล้วแล้วแม้เรามีอย่างครูอ่ะตอนนี้ครูก็ติดของพี่ลุงกับพี่ป่านอยู่นะไม่ได้ผลิตให้เขานะแต่เขาจ่ายเงินมาแล้ว
ครับ อืม
ที่ครูไม่ได้ผลิตให้เขาไม่ใช่เพราะครูไม่มีเงินผลิตให้เขาหรือไม่ใช่เพราะครูจะโกงเขาหรืออะไรแต่มันคือการที่ครูช่วยคนทั้งแบรนด์เข้าใจนะคะ พอพี่รุ่งไม่มีของพี่ป่านไม่มีของน้องๆรายใหญ่ไม่มีของแล้วมาสั่งพี่รุ่งพี่ป่านพี่รุ่งพี่ป่านไม่มีของ
ครับ
ก็จะให้รายใหญ่อะไปช่วย ลูกๆกระจายของอ่ะช่วยมา20 100 50อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากว่าอ่ะออเดอร์พันที่เราพอมีอ่ะของไหนที่เราพอมีอ่ะเราก็ขายไปเป็นปกติเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าด้วยแผนการตลาดของเราอะค่ะมันทำให้แบรนด์ขับเคลื่อนได้ตลอดเวเนาะพี่อูเนาะมันก็ทำให้เราอะ
อืม ใช่ครับ
ไม่เอาเปรียบพี่น้องเราไม่เอาเปรียบพี่น้องเราเองครอบครัวของเราเองอะค่ะ
อืม
ไม่เคยแบบเฮ้ย พอเห็นแต่ว่าขายได้ขายดีขายได้ขายดีก็ผลิตผลิตแล้วไม่ดูว่าลูกๆอะค่ะเขาก็แบบ เขาก็อยากขายของเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องมีกลยุทธ์วิธีการช่วยอย่างเงี้ยค่ะมันเพราะใจเรามันเป็นแบบนี้มันจึงทำให้ครูอะค่ะขายดีขายได้ขายอะไรไม่เคยพอขายเลย
อืม
เพราะใจครูอยากแต่จะช่วยคน อยากแต่แบบว่าเฮ้ยพี่ลุงเช็คก่อนนะสายพี่ลุงอันนี้อ่ะเอ้ยตอนนี้มีน้ำหอมกันไหมเฮ้ยตอนนี้มีอันนี้กันไหมอันไหมพี่ลุงเช็คทีมงานก่อนนะเช็คลูกก่อนนะพี่ป่านเช็คลูกก่อนนะนู่นนี่คือตัวไหนที่บริษัทหมดครูจะให้ไปเช็คลูกๆก่อนแบบนี้ค่ะนอกจากตัวไหนที่รายใหญ่ต้องการ 5,000 10,000 จริงๆมันไม่สามารถที่จะรีรันของ อย่างนี้ได้เราถึงจะผลิตให้
หยุดความคิดคุณจะหยุดฝันเลย
ใช่
คุณทำไปเถอะอะไรที่มันดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่กลับไปหน่อยนะ
ค่ะ
การที่เราไปสะสมความดีเนี่ยเป็นบุญบารมีของเรานะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเราไม่ทำอะไรเลยยิ่งไปทำสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันยิ่งทำดึงให้ชีวิตเราตกต่ำเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมถึงบอกไงว่าเฮ้ย คุณรู้วิธีแล้วเนี่ย คุณทำเถอะคุณลงมือทำสักทีหนึ่งคุณตั้งใจทำสักทีหนึ่งให้มันเสร็จไปสักเรื่องหนึ่งคุณไม่ต้องไปตั้งเป้าใหญ่หรอกเอาเป้าที่คุณแบบว่าเฮ้ยให้มันสำเร็จได้ง่ายๆก่อนเพื่ออะไรเพื่อฝึกไงเพื่อฝึกให้ว่าลิ้มรสกับความสำเร็จไง
ใช่
ถ้าคุณไปตั้งเป้ามันที่มันใหญ่โตเกินไปแล้วมันต้องใช้พลังงานมากเนี่ยมันจะทำให้คุณท้อไว
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ถอยนะก็เรื่องของคุณก็ดีก็เป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าการฝึกไปทีละ step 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 เนี่ยมันจะดีนะครับ
ค่ะ
มันจะสำเร็จได้ง่ายกว่า